ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนคือหนูอะเคยหนักเจ็ดสิบเลย ใช
No
่
ไม่จริง
จริงค่ะใช่
จริงเหรอแล้วหนูทำยังไงอ่ะ
ก็แต่ก่อนเนี่ยเคยแบบเหมือนทำงานเยอะมากเหมือนพอเรียนจบมาค่ะแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้ดูแลตัวเอง
อืมอืม
ทานดึกตลอดจนน้ำหนักอะพุ่งขึ้นไปแบบเจ็ดสิบกิโลเหมือนในภาพเลย
อืม ไหน
หนูไปออกรายการไปอะไรเงี้ยค่ะทางออนไลน์แล้วก็เหมือนแบบโดนบูลลี่ว่าแบบอุ้ย
อืม โอ้ยใจร้ายอ่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงานยังแบบน้ำหนักอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วลงไปประมาณสามสิบกิโลค่ะ อย่างตัวกาแฟของเราอะค่ะปกติก็คือมีหนึ่งแก้วแค่สี่สิบแคลอรี่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็คุมหิว
อือฮึ
ถ้าใครที่ชอบทานจุกจิกคือกินติดกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานได้ทุกวัยเลยค่ะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยทานได้หมดถ้าใครชอบทานลาเต้ก็สามารถทานกาแฟดำอะ
อืม
mix กันได้หนูอยากทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆแล้วก็มั่นใจในการแบบใส่สารสกัดเต็มๆหนูก็ตัดสินใจคือสร้างโรงงานเลยมีมาตรฐาน
อือฮึ อือฮึ
จี เอ็ม พี ค่ะมีไอนี่มีหลายอย่างเลย
อือฮึ
ค่ะก็เรามีทีม อาร์ ดี ที่แบบคิดค้นสูตรอย่างสารสกัดเนี่ยก็นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยค่ะตัวลาเต้อะค่ะสี่สิบแคล
อืม อืม
ค่ะแล้วก็กาแฟดำเนี่ยแค่สิบแคลอรี่เท่านั้น
สิบแคลเท่านั้นเอง
ตัวนี้สูตรลาเต้ค่ะ
ตัวนี้เป็นลาเต้นะคะอ่าเป็นลาเต้ใส่ลงไปได้เลยค่ะนี่เวลาชงคุณผู้ชมค่ะก็น้ำร้อนปกติอยู่แล้วเนาะเราก็ชงกาแฟกินอยู่ทุกวันอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูชงเป็นสูตรแบบว่ามิกกันเลย
ก็ถ้าคุณผู้ชมบางคนอาจจะบอกว่าในหนึ่งซองเนี่ยกาแฟมันดูมันไม่เข้มข้นเลยก็มีแบบเป็นกาแฟดำนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใส่ได้เลย
ใช่ค่ะโปรโมชั่นนะคะหนึ่งแพ็คนะคะสองร้อยห้าสิบบาทแล้ววันนี้มีโปรพิเศษเลยถ้าซื้อห้าแพ็คนะคะจาก
นี่
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะและที่สำคัญตอนนี้เรามีกระเป๋านะคะวิงไว้แถมให้ด้วยสำหรับออเดอร์ที่
อืม อืม อือหือ
หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะเซ็ตใหญ่กักตุนเลยนะคะก็คือสิบแพ็ค
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย บาทแถมกระเป๋าด้วยค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถทัก
อือหือ
ไลน์ แอท วิงไว underscore co นะคะหรือว่าสั่งกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ